สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ น่าจะหลายวันอยู่ครับตอนนี้ อู่ช่างครับอู่ช่างโอครับอู่ช่างโอที่สิงห์บุรีครับ ครับ อะไรมาหมดแล้ววันนี้ กำลังล้างจะประกอบครับ จะประกอบก็ น่าใช้เวลาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะก็น่าจะวันจันทร์น่าจะ เครื่องไหมไม่จันทร์กลางคารก็เครื่องน่าจะจบครับ น่าจะได้น่าจะจบเครื่องแต่ผมจะ เช็คลูกปืนล้อด้วยครับ เดี๋ยวถอดล้อเช็คหมดทุกล้อเลยเช็คลูกปืนเช็คเจลบีครับเช็คผ้าเบรก ใหม่หมด ครับ เช็คใหม่เลยเพราะว่ารถซื้อมามันถามว่า ผมถามว่าเขาเช็คให้ไหมเขาว่าเช็ค ให้เรียบร้อยแล้วป๋าเขาบอก ครับมันก็ ผม ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเนาะจำเป็นมันมีเวลาแล้วก็เช็คเลยครับ เพราะว่าตอนผมซื้อมานั้น ซื้อมาได้มาก็มาติดสติ๊กเกอร์แล้ววิ่งเลยครับเพราะว่ามันเวลามันจำกัดเนาะ ซื้อรถก็ไม่ได้เช็คอะไรมากมายเพราะว่าเขาว่ารถเขาจอดอยู่ เนาะรถจอดอยู่ก็ จอดอยู่ก็ว่าจอดอยู่ประมาณเดือนเดียวเพิ่งปลดจากโรงงาน ตามที่คุยกับเจ้าของเดิมเขา ครับ รถวิ่งอยู่นี่ก็วิ่งเหมาอยู่เขาก็ว่าเนาะเอา เราก็เชื่อเขา ก็มาวิ่งก็ตามอาการครับก็ซ่อมตามอาการแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมตามอาการครับก็ถือโอกาสได้เช็คเพื่อความสบายใจครับพี่น้อง ผมจะถอดล้อครับหลังจากที่ทำเครื่องเสร็จถอดล้อเช็คดูผ้าเบรกเช็คดูลูกปืนเนาะ จะได้ใช้กันยาวๆ ปีหนึ่งหรือ6 เดือนมันก็ต้องเช็คธรรมดาครับ ต้องเช็คครับระบบ ครับ เช็คระบบถุงลมเช็คระบบวาล์วลมนะครับระบบ ลมต่างๆครับมันจะหลายเรื่องหลายราวกว่ารถแหนบครับ รถแอร์จะ ส่วนประกอบเยอะแยะครับ เยอะแยะจิปาถะโซหุย จะแพงกว่ารถ พัดลมธรรมดาครับรถพัดลมธรรมดานี่ก็โอ้ยสบายครับ มันยังมีมากมายครับรถแหนบเนาะ ครับอันนี้ถุงลมจักสิระบบหยังแหน่ครับมาครับระบบลมระบบไฟ ครับ กำลังไล่เช็คอยู่ครับ สรุปเลยก็คือน่าจะเข็มความร้อนผมขี่ตัวครับข้างหน้าบ่กำลังไล่สายอยู่ว่าเขาต่ออยู่ไสตอนนี้ ครับมันก็อยู่70 75 80อยู่ตลอด ผมก็เบิ่งอยู่ตลอดมันก็ตั้งแต่ขับมาเนาะก็เบิ่งตลอดเพราะว่าผมจะระวังเรื่องความร้อนเพราะว่าเครื่องมันอยู่ท้าย สรุปแล้วมันขี้ตั๋วครับตอนนี้ไล่หาสายว่าเขาเสียบไสยังบ่เจอเลย บ่รู้ว่าไปเสียบกับตัวไหนครับกำลังไล่เช็ก ก็สิน่าสิเดินระบบใหม่ผมสิไปหาตัวเลขมาเอาตัวที่มันแม่นครับเข็มความร้อน ครับคือผมใส่อยู่8ล้อจะเป็นดิจิตอลครับ องศาจะตรงครับความร้อนครับเดี๋ยวผมจะเอาของระบบ8ล้อมาใส่ ครับตอนนี้ปลอกสูบเอาลงแล้วครับพี่น้องปลอกสูบใหม่เด้อ ปลอกใหม่แหวนใหม่ครับ ปลอกใหม่แหวนใหม่ครับปลอกเอาลงแล้วครับผม ครับนี่ครับปลอกเอาลงเรียบร้อยแล้ว ครับ ลูกสูบแหวนก็มาแล้วครับ ลูกสูบแหวนมาแล้วนี่ครับลูกสูบก็แหวนมาแล้วครับสูบใหม่ครับ ลูกหนึ่งเกือบประมาณ 3,000 ครับ 2,000 กว่าเศษๆ 3,000 เกือบ ทั้งหมด6ลูกเลยครับพี่น้อง ปอกก็6ปอกเนาะ ปอกก็6ปอกนี่ประกอบแล้วนี่ครับ สี่กระดาษขวกๆเลยพี่น้อง นี่ครับกล่องปอกสูบครับ ติดบรรจุมาครับ ไม่หมดเหรียญของไม่หมดครับ ไม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิแท้หรือเทียมเทียมแท้ๆแท้เทียมเทียมเฮาก็บ่จักล่ะครับผม ผู้ขายก็ว่าแท้ ครับอันนี้ลูกสูบใหม่เรายังไม่ประกอบนะครับ อันนี้ยังเป็นลูกสูบเก่าครับ มาเบิ่งอาการบาดเจ็บผมสิอธิบายให้ฟังครับ นี่คืออาการบาดเจ็บของมันครับ ไหม้ครับไหม้ร้อนมันร้อนครับ เครื่องร้อน ผมก็ว่าอยู่หน้าปัดผม80มันคือร้อนแท้ มาถามกับช่างมาไล่เบิ่ง มันบ่มีสายนะป๋าประหลอดต่อไม่รู้มันต่อไหน ผมก็กำลังไล่หาอยู่ ก็จักสิส่ำใดล่ะเนาะ ก็ตามโอ้ยจักสิมันก็ปากบ่ออกเนาะ ขับรถก็ระวังความร้อนกับสายพานนะครับผม เบิ่งอยู่ตลอดครับขับไปทุก30วินี่ผมจะชะเลือมถนนแหน่ชำเลืองหน้าปัดรถแหน่ครับ คือการขับรถหนึ่งต้องดูเข็มลม ครับดูหน้าปัดลมว่าลม ตรงไหมลมรั่วไหมลมแตกไหม ดูเข็มความร้อน ดูไฟชาร์จครับอันนี้คือ หน้าที่ของพคลที่จะต้องชำเลืองเพราะว่าเราเครื่องมันท้ายอะ มันบ่แม่นเครื่องหน้าเครื่องหน้าก็พอได้มีกลิ่นมีเสียงมีเสียงในอันนี้ บ่ได้ยินหยังครับท้ายครับ มันอยู่ทางท้ายเรานั่งอยู่ทางหน้ารถแล่นไหลเสียงออกไปทางหลังเบิดผู้อยู่ทางหลังพู้นล่ะครับจั่งสิรู้จั่งสิรับรู้ครับ เฉพาะเครื่องก็ใช้เวลาทำประมาณ 3-4 วัน 5 วันครับติดโดนอาทิตย์อีกอะไม่รู้ว่าช่างเขาจะหยุดหรือเปล่า แต่หม้อน้ำล้างเรียบร้อยแล้วครับมีแต่เอามาใส่ครับ ครับก็เหลือแต่ประกอบเครื่องครับประกอบเครื่องเสร็จแล้วผมก็จะให้เพิ่นถอดล้อครับ ถอดล้อเช็คระบบลูกปืนเช็คจระบีเช็คผ้าเบรกเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ครับก็จะมาไล่พวกเซฟเกียร์ลาวเกียร์อีกครับผม ก็ น่าจะเป็นอาทิตย์อยู่แล้วครับผมให้เพิ่นแล่นแทน บ่อาทิตย์ก็สิ10มื้อพุ่นนะบ่จักพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน เพราะว่าช่างก็ไม่ได้มีแต่รถเราเนาะมันก็มีทำรถคนอื่นด้วยเนาะ ฝากติดตามช่องป๋าโก้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจกันครับผม งานนี้เจ็บหนักอยู่ครับผม แสนครับ แสนสาหัส <laughs> ผมคิดว่านะต้องแสน เจ้าของรถคนขับก็แสนสาหัสแหละครับงานนี้ครับ ครับครับช่างโอครับอยู่ข้างในมันครับ ช่างใหญ่ สิงห์บุรีครับ คือเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวนี้ผมจะเฮ็ดให้มันเข้าระบบแบบรถบัส8ล้อผมเลยครับ จะได้สำบายใจครับเช็คสู่อย่างตัวเนี้ยเพราะมันมีเวลาครับเสียเวลาไปเพราะว่าเราต้องแล่นงานอีกบ่ต่ำกว่า 5-6 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ จากนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผม ครับช่างใหญ่ผมครับ ช่างโอครับเจ้าของอู่ครับผม เขามีรถด้วยครับมีรถวิ่งรถหกล้อวิ่งด้วย ที่แรกก็ว่าจะเอาเรารถเราไปวิ่งทางพอดีเราติดงาน ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ในเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจ ช่วงซ่อมรถก็จะมีรายงานสถานการณ์ว่าเฮ็ดหยังแหน่ซ่อมหยังแหน่ก็ประมาณคลิปมื้อละคลิปมื้อละ2คลิปตามโอกาสความเหมาะสมครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม